ต่อไปจะได้แสดงธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการทำสมาธิภาวนาคือทำใจหสงบใจของคนเราเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ เป็นผู้นึกผู้คิดถ้าใจที่สงบนึกคิดตรีตองสิ่งใดก็ประกอบด้วยเหตุผลมีความถูกต้องเป็นหลักถ้าใจมัวหมองด้วยอกุศลต่างๆโลภะโทสะโมหะอันหนึ่งอันใดก็ตาม ใจก็ยังมีสภาพพินนกคิดเช่นกันแต่กอนึกคิดอยู่ใต้อำนาจของโลภะโทสะโมหะเพราะฉะนั้นใจจึงแปรปวนไปตามอารมณ์ของอกุศลน,น,นั้นใจหรือจิตของเราที่จะไม่ให้อกุศล เหล่านั้นมาครอบงามจิตใจเราได้ก็ต้องอาศัยฝึกฝนทางจิตให้มีสติรอบครอบมีจิตใจมั่นคงอยู่กับสติมีปัญญาคอยแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆที่อารมณ์ต่างๆเกิดมีขึ้น สติที่ว่าคุมใจให้อยู่ในขอบเขตที่ดีนั้นก็สุดแต่กําลังของสติในบางครั้งอกุศลมีอำนาจเหนือฝาสติอ่อนฝาก็ต้านทานไม่ได้พึงเห็นกิริยาของบุคคลบางคนในบางครั้ง ซึ่งตกไปเป็นท่าของโทสะเป็นต้นก็เพราะสติไม่มีอำนาจเพียงพอคือยังไม่แก่กล้าเพียงพอจิตจึงยังไม่อยู่กับสติตกไปเป็นทตุของความโกรธนั้นๆการฝึกฝนอบรมจิตให้สงบจิตสงบด้วย สติก็มีกําลังเข้มแข็งขึ้นด้วยยิ่งสติกับจิตมีความรู้ระลึกอยู่ตลอดต่อเนื่องกันมากเพียงใดใจของบุคคลน,นั้นก็ย่อมจะเข้มแ,แข็งขึ้นจิตที่จะมีสติคุมอยู่อย่างสม่ำเสมอได้ จึงต้องใช้ความภาคเพียรพยายามฝึกฝนอบรมโดยใจความก็คือเพ่งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียวที่เราปฏิบัติกันว่าพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้นหรือจะบทอื่นบทใดอันเป็นเพื่อความเหนียวรังจิตไม่ให้ไปนึกคิดสิ่งอื่น ให้อยู่แต่จุดเดียวทำไปนานๆเข้านึกพุทธโธให้มากๆเข้าจนสติกับพุทธโธและจิตอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ความสงบก็จะเกิดขึ้นตราบใดที่ภาวนาอยู่แต่ว่าขาดสติ ไม่สามารถจะคุมจิตใจได้จิตใจก็ไปเที่ยวท่องเที่ยวเสียที่อื่นก็ไม่สามารถจะเกิดควาสมสงบได้ดังนั้นสติความไม่พผู้รู้สึกตัวอยู่เสมอในคำภาวนาจึงเป็นหลักที่สำคัญในการทำสมาธิ อีกประการหนึ่งจิตของคนเรานั้นในบางครั้งก็ไม่ยอมสงบด้วยการเพ่งแต่ยอมสงบด้วยการใช้ปัญญาเข้าประกรอบคือพิจารณาดังที่ได่แสดงไว้บ,บ่อยๆเกสาโรมานขาทันตาเป็นต้นโดยนึกถึงสิ่งต่างๆต,ต,ตามอาการตามอวัยวะของร่างกาย ให้เห็นเป็นปฏิกูลก็ดีให้เห็นเป็นธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมไม่เที่ยงต้องแตกสลายไปก็ดีฝึกฝนอบรมจิตของตนเหล่านี้ให้มากๆแท้จริงสภาพแห่งเหล่านี้เป็นสภาพของความเป็นจริงแต่จิตของบุคคลเราอยู่กับรักสวยรักงามมานาน ครั้นเมื่อพิจารณาแล้วถึงสิ่งที่ไม่งามก็เหมือนฝืนใจทำเมื่อฝืนใจทำสติก็ไม่มั่นคงต่อเมื่อทำฟารา์มรู้สึกว่าหนทางนี้นี่แหละคือจะพาจิตของเราเข้าไปสู่ควา,ามสงบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้อย่างนี้มีความยินดีในคำสอนนั้นมีศรัทธาประสาทะและน้อมนำมาปฏิบัติจนเกิดความคล่องแคล่วในคำภาในการภาวนาที่ว่าคล่องแคล่วก็เหมือนได้ที่เคยบอกมาแล้วคือสติกับจิต อยู่ด้วยกันชำนาญในการนึกคือจิตเป็นผู้นึกมีสติอยู่ชำนาญในการพิจารณาคือมีจิตกับสติรู้อยู่ในการพิจารณาสิ่งนั้นๆเมื่อจิตมีควา,ามชำนาญและคล่องแคล่วต่อเนื่องควา,ามสงบก็จะเกิดขึ้นอีกประการหนึ่ง พึงทำอุบายในใจทำให้ใจของเราเบาๆสงบทำให้ใจสงบปล่อยวางอารมณ์อื่นๆทำให้ใจเบาแต่มีสติตั้งมัน่นไม่ใช่เบาแล้วเลื่อนลอยเบาแล้วมีสติตั้งมัน่นคุมจิตที่เบาอยู่นั้น นึกว่าพุทธโธพุทธโธพุทธโธและนึกด้วยความสม่ำเสมอพร้อมทั้งถ้าจิตมีอาการเริ่มสงบเช่นเบาขึ้นวูบลงไปก็อย่าพึงตื่นพึงทำใจให้เป็นกลางๆเฉยๆเ,เหมือนก็ว่าเป็นของธรรมดาธรรมชาติอยู่อย่างนี้ ยังไม่มีอะไรเป็นปกติอยู่อย่างนี้แต่มีสติคุมจิตของตนไว้ให้มั่นคงจัดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสมาธิที่จะเกิดขึ้นบางคนก็เกิดขึ้นเดี๋ยวเดียวบางคนก็เกิดขึ้นเป็นพักๆสิ่งที่สำคัญ คือจำอารมณ์ก่อนที่จิตจะสงบอย่างนั้นนะ่ะเรานึกอย่างไรทำอย่างไรนี่เขาเรียวกว่าจำหนทางให้ได้และเมื่อจิตสงบลงไปแล้วทำอย่างไรยังรักษาไว้ได้นานอย่างไรรักษาไม่ได้นานก็ต้องคอยสังเกตไว้และหาวิธีรักษาไว้ให้ได้นานๆการที่ทำให้จิต มีสมาธิอยู่ได้นานๆนั้นเป็นกุศลมากคือหนึ่งจิตได้รับการอบรมให้สงบสองในขณะนั้นเป็นจิตผ่องแผ้วไม่มีนิวรณ์ะครบกวนสายิ่งได้ดำรงไว้ให้นานเพียงไรก็เท่ากับว่าจิตได้รับการอบรม และได้รับการเสริมส่งส่งเสริมให้จิตมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาความเฉลียวฉลาดในการพิจารณาต่อไปจิตที่สงบใหม่ๆไม่ต้องไปรีบพิจารณาดูความสงบอยู่กับจิตด้วยความมีสติคุมไว้ ทำอย่างนี้คุมไว้ให้นานานมากเพียงใดกําลังของจิตก็จะเกิดมากขึ้นเพียงนั้นและฟานประณีของจิตที่จะสงบก็ละเอียดละออประณีตยิ่งขึ้นจิตที่ได้รับการสงบบ่อยๆจะทำให้เกิดปัญญาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะ จิตที่สงบนั้นขจัดสิ่งที่มัวหมองออกไปเมื่อได้พิจารณาอะไรก็จะเกิดปัญญาเห็นจริงรู้จริงในสิ่งนั้นและปัญญาที่เกิดจากจิตสงบคือสมาธิจะเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาดรู้อะไรลึกซึ้งลงไป ทำให้เกิดความรู้จริงซึ่งเรียกว่าปัจจตังรู้เฉพาะตัวเห็นจริงรู้จริงที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเมื่อความเห็นจริงรู้จริงเพราะความสงบเกิดขึ้นเฉพาะตัวแล้วตอนนี้ศรัทาธาปษาทะความภาคเพียร และความเชื่อมั่นในรัตนตรัยก็ไม่ต้องมีใครบอกแล้วก็จะมีความตั้งมั่นเชื่อมั่นในพระรัตนตรยัยตลอดจนภาวนากรรมฐานบทใดพิจารณาอะไรก็จะมีจิตตั้งมั่นและจดจ่ออยู่จิตตั้งมั่นและจดจ่ออยู่กับอารมณ์แห่งความสงบนั้น ทำให้บ่อยๆทำให้มากๆทํทำให้เกิดความชำนาญคือต้องการนึกถึงความสงบเมื่อใดก็เกิดขึ้นเมื่อนั้นจิตจะมีกำลังมากอันหนึง่งนอกจากการเพ่งนอกจากการเพ่งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียวแล้วแม้พิจารณาร่างกายเช่นพิจารณาโครงกระดูกก็ดีในร่างกายของเราเอง จะได้เกิดความสงบในการพิจารณาด้วยและจะเกิดการเพ่งเห็นความทางเวทในจิตของตัวเองด้วยที่จริงกรรมฐานต่างๆนั้นแม้เราจะมีกรรมฐานหลักบทใดบทหนึ่งเช่นกรรมฐานพุทโธก็ควรเรียนกรรมฐานอย่างอื่นเข้าประกอบเพื่อแก้นิวรณ์นั่นเองเห็นนึกถึงความตาย แก่ทีนะมิทะนึกถึงพระพุเทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงความตายแก่อุทจจักกุกุจจักนึกถึงพระพุเทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แก่ทีนะมิทะความที่จิตครองอยู่ในกุศล,ลธรรมอันใดอกุศล,ลธรรมต่างๆก็หายไปหมดไป ในช่วงนั้นเรียกว่าจิตผ่องแผ้วหรือเรียกว่านี่แหละคือจิตของมนุษย์คือคนเราไม่มีอารมณ์ที่จะเบียดเบียนไม่มีอารมณ์ที่จะคิดชัว่วมีแต่ความดีคือกุศลธรรมแห่งความสงบเมื่อได้ชิมรสความสงบแล้วก็มักจะ เกิดศรัทธาภาษาธวามเพลินความสงบและปัญญาให้สูงขึ้นเพื่อให้จิตของตนได้รับความสัมผัสกับกุศลธรรมนั้นๆให้มากๆเพราะจิตได้หล่อหลอ,ม,ลอมด้วยถูกหล่อหลอมด้วยกุศลธรรมดังกล่าวมาจึงเกิดความผ่องแผ้วเมื่อความผ่องแผ้วมีเกิดขึ้นอยู่เป็นนิดหรือบ่อย จะเป็นสิ่งที่ดีมากคือทำจิตให้แก้วกล้าอาจหารและจิตมีกำลังพร้อมที่จะเกิดปัญญาคือการพิจารณากายตนนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต่อไปเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจฝึกฝนจิตของตนให้มีความสงบอย่าลืมบทเบื้องต้นที่แสดงไว้ว่า หนึ่งปล่อยอารมณ์ทั้งปวงให้ใจว่างสองเมื่อใจว่างแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจจนเกิดปิติให้เกิดความอิ่มใจสมเมื่อจิตเกิดความอิ่มใจแล้วจึงนี่เรียกว่าควรแก่การงานจึงตั้งใจภาวนาบทใดบทหนึ่งด้วยความมีสติเช่นพุทโธพุทโธพุทโธนึกพุทโธอยู่กับจิตมีสติ รู้ตัวดูอยู่กับจิตที่นึกว่าพุโทโธนั้นแต่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้ประสาทตามองคือใช้ความนึกคิดของจิตจิตดูจิตจิตสอนจิตให้เกิดความสงบคือจิตที่ตั้งใจนึกว่าพุโทโธพุธโทโธไว้ แล้ก็มีความรู้สึกอีกส่วนหนึ่งดูจิตที่นึกว่าพุโทโธนั้นอย่าให้พลั้งเผลอคุมกันอยู่อย่างนี้ไปนานๆเข้าจิตก็จะเกิดความสงบพลั้งเผลอข้าวใดครั้งคราวใดก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ฝึกหัดใหม่ทําไปจนกว่าจะชำานาญจะคล่องแคล่วนึกถึงครั้งคราวใด จิตก็จะเกิดความทางเวทหรือความสลดหรือความสงบเกิดขึ้นทันทีจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาดังนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนาต่อ